มาติดตามกันทุกวันอาทิตย์ในช่วง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ พูดคุยกับพี่เอื้องศริฎากัลยาณชาตินะคะ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาชีวิตผู้ป่วยจิตเวชบ้านสวนสายใยก้อนแก้วและพี่ล่ามนะคะ คุณพูลลาภฤดีล้ำเลิศสกุลค่ะ ทีมงานจิตอาสาเพื่อนเข้าใจเพื่อนกับช่วงนี้ค่ะ เก้าหนึ่ง ใกล้ตัวใกล้ใจค่ะ
มาเลยมาอย่ามัวลังเล add friend โอเค เพื่อนเข้าใจเพื่อนอาสารับฟัง เพื่อนเข้าใจเพื่อน
เปิดใจพูดคุย เปิดใจรับฟังกับ เก้าหนึ่ง ใกล้ตัว ใกล้ใจ
สวัสดีค่ะ พี่เอื้องพี่ลาภค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว นะคะ <laughs> นะคะ เกิดปัญหาเล็กน้อยนะคะ เกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวฝากหลังไมค์ตรวจสอบให้ทีค่ะ เสียงไม่เข้าเลยอ่ะ นะ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องใช้ชีวิตให้สอดคล้องกับทีมนะคะ ที อี เอ เอ็ม ทีมค่ะนะคะ จะใช้ชีวิตได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้คุยกับพี่เอื้อง แล้วก็พี่ลาภด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ พี่เอื้องพี่ลาภได้ยินไหมคะเนี่ย ได้ยินไหมคะ เมื่อสักครู่นี้มีเสียงเข้ามาเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ามันจะออกเป็นเสียงก้องๆหน่อย เดี๋ยวสักครู่นะคะ หลังไมค์ตรวจสอบให้ เอ่อ อย่างนั้นเอาไมค์ลงก่อนดีกว่านะ นะคะ ก็วันนี้ทั้งพี่เอื้องพี่ลาภค่ะมานะคะ เป็นทีมเหมือนกัน มาเป็นคู่ อ่ะ ลองอีกทีใช่ไหมคะ พี่เอื้องพี่ลาภคะ
จ้า
อ่ามาแล้วค่ะ
ใช่
มาแล้ว มาแล้ว อ่า สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้อยู่ภูเก็ตค่ะ
อ๋อ
วันนี้อยู่ภูเก็ตอ่าโครงการเที่ยวไทยเที่ยวไทยโครงการเที่ยวไทย <laughs>
ไปท่องเที่ยว ไปไปท่องเที่ยวเหรอคะ อ๋อค่ะไป ไปนั่งหลายวันแล้วเหรอคะ หรือว่าเพิ่งไป
ค่ะเนี่ยแหละค่ะเพิ่งลงเครื่องแล้วก็มานี่เลยล่ะค่ะไลฟ์เลย
โอ้โห เกือบไม่ทันน่ะ <laughs>
<laughs>
อ่า วันนี้เราคุยกันเรื่องอะไรคะ พี่เอื้องพี่ลาภ คุยกันเรื่องอะไรคะ
วันนี้จะพาจะชวนค่ะให้มาลองทดลองดูชีวิตตัวเราเองว่าเราใช้ชีวิตสอดคล้องกับทีมไหมคำว่าทีม
ค่ะ อืม
ทีมทีม ที อี เอ เอ็ม เนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
บางครั้งเราเราอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดกันนะคะว่าเราใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ย
อืม
สอดคล้องกับทีมไหมเนาะค่ะ
ค่ะ
ตัว T ตัว T ตัวแรกเลยก็คือเวลา time เวลา
อืม ค่ะ
นะคะเราใช้เวลาในแต่ละส่วนในแต่ละสิ่งไปเท่าไหร่บางทีเราเสียเวลากับบางสิ่งบางอย่างยาวนานอาจจะลังเลสงสัยตัดสินใจไม่ได้อย่างนี้ค่ะเราก็อาจจะต้องใช้เวลากับสิ่งนั้นนานเขาก็เลยบอกว่าเราก็ต้องทำในในตัว
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
T ตัว E ตัว A ตัว M เนี่ยให้มันสอดคล้องกันเนาะ
ค่ะ
อย่างตัวที่สอง energy ค่ะ คือพลังงาน เวลาเราทุ่มเทอะไรสักอย่างในทำงานเนี่ย
เออ
เราไม่รู้สึกตัวเลย ไม่กระดุกกระดิกเลย สมาธิดีมากใช้พลังงานตรงนั้นเยอะ อ่า เราก็ทุ่มเทไปกับเวลาและก็พลังงานที่เราเสียไปนะคะ
ค่ะ
เพราะอะไร
อืม
เพราะเรามี attention คือความสนใจในสิ่งสิ่งนั้น
อืม
เสร็จแล้วเขาก็ให้เรามาดูว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ย
ค่ะ
มันมีรายได้เข้าไหมหรือมันเสียค่าใช้จ่าย บางคนเล่นเกมออนไลน์
อืม
อ่า
ค่ะ
เสียเวลากับการเล่นเกมออนไลน์เพราะเราสนใจใช่ไหมคะ
อืม
เราก็ทุ่มพลังงานเล่นใหญ่เลย
อืม
แล้วมันดันมีเรื่องของการเสียเงินอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันนี่ตัวสุดท้ายก็มีผลค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ
ก็เลยจะชวนว่าให้ทุกคนลองมาดูว่าตัวเองมีทีม
อืม
เวลาทำใช้ชีวิตเนี่ยมีคำว่าทีมอยู่ไหม
ค่ะ
แล้วมันสอดคล้องกันไหมอ่าค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
อันนี้ยกตัวอย่างนิดนึงนะครับพอดีผมได้คุยกับคนที่ให้ความรู้ตรงนี้นะเป็นดรป๊อปนี่แหละครับแกบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเรามีความสนใจคือไอ้ตัว attention เนี่ยผมก็สนใจแล้วตอนนี้ก็สนใจเรื่องรถ อี วี ผมจะดูตลอดเวลาเลยนะว่างนี่ก็ต้องดู
อ๋อ ค่ะ
เปิดดูเปิดดูมันดียังไงพอเราดูมากๆเข้าเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมตาเราฝ้าแล้วก็สมองเรากับความคิดเนี่ยมันไม่ค่อยแล่นเพราะ
อืม
อืม
มันใช้เวลากับหน้าจอมือถือเยอะตรงนี้ครับ
อืม อ๋
อืม
แกเลยบอกว่า
อค่ะ
นี่แหละมันก็เลยไปสัมพันธ์กับตัว T ก็คือตัว time
อืม ไปเสียเวลาเยอะใช่ไหมคะ?
เราเราตัว A เนี่ยไปสัมพันธ์กับตัว T
ค่ะ
เสียเวลาเยอะมันก็เลยทำให้เขาเรียกว่าร่างกายเราเนี่ยแย่ลงแล้วท้ายสุดมันก็ไปกระทบตัว
อ๋อ
E อีกนั่นก็คือ
ค่ะ
พลังงานของเรา
อืม
เขาบอกว่าถ้าเรามองสามส่วนนี้นะทุกอย่างมันจะเชื่อมโยงกันแล้วมันดันไปกระทบกับตัวสุดท้ายก็คือตัว
ค่ะ
M
ตัวเอ็มเสียตังค์
ก็ถามว่านั่งดูเนี่ย มันทำให้เงินมันงอกเงยขึ้นมาไหม
<chuckles> อ๋อ
ใช่
นึกว่าสุดท้ายแล้วไปซื้อรถ
ผมเลยเออจริงๆนะ
อี วี
บางครั้งเรา
ยังไม่ใช่ใช่ไหมคะ? <chuckles>
ยังค่ะ
อ่าน
ยัง <chuckles> ค่ะ
แต่หาข้อมูลจนกระทั่งไม่หลับไม่นอน ค่ะ
อ๋อ ค่ะ อืม ๆ นะคะ ทำให้เราเสียรายได้ใช่ไหมคะ แทนที่ไปทำมาหากิน อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อ๋อ ๆโอเค
ทีนี้ไอ้ทีมที่แต่ละคนถ้าเราแต่ละคนเราทำคำว่าทีมเนี่ยในตัวเราเองเนี่ยหนึ่งบวกหนึ่งมันก็จะกลายเป็น infinity เลยหนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งไปเรื่อยๆทุกคนก็จะมีการดูแลใช้ชีวิตโดยเป็นทีมเนี่ยสอดคล้องทำตัวเองให้ดีแล้วก็ไปบวกกับอีกเพื่อนอีกคนกับอีกคนหนึ่งในที่ทำงาน
ค่ะ
ปรากฏว่างานชิ้นนั้นก็สำเร็จลุล่วงเพราะว่า
ค่ะ อืม
เราทำชีวิตของเราให้สอดคล้องกับคำว่าทีม แล้วก็ขยายผลจากจากเราไปเป็นเพื่อนเราเป็นกลุ่มเราเป็นบริษัทเราเป็นองค์กรเราอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็ขยายผลได้อืม
อื
อย่างเงี้ยค่ะ
ม
อืม
กลับกลับมาตรงตัว E นิดนึงเนอะพลังงานเนี่ยครับเขาบอกว่าเราจะมีได้มันจะต้องมีการพักผ่อน
อืม
การนอนหลับนี่สำคัญนะครับอ่า
อ๋อใช่ ค่ะ
เขาบอกว่าอ่าสมมุติถามง่ายๆนะมีคำถามนะคุณแหม่มมีพลังชีวิตตัวตัว
ค่ะ
E เนี่ยคุณแหม่มคิดว่าคุณแหม่มมีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเท่าไหร่ลองตอบมาเล่นๆก่อน
ถ้า ถ้าวันเนี้ยไม่ถึง ร้อย ค่ะ นะคะ เพราะว่าเวลาพักผ่อนมีน้อยลง
<chuckles> ไม่ถึง
อืม รู้เลยว่าเวลานอนน้อยเนี่ย
อืมอืม
ตื่นเช้ามารู้สึกมันไม่สดชื่นค่ะ มันรู้สึกเพลีย ๆ อยู่ตลอดเวลา ประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
อ่าครับท่านท่านคนที่ให้ความรู้ผมเนอะดรป๊อปแกก็บอกว่าจริงๆแล้วเราต้องเตรียมพลังงานในตัวเราเนี่ยให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ต้องเกินออกไปอีกเหรอคะเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ไปอีก
อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าเรามีพลังงานตรงนั้นเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ได้ได้
ใช่เพราะตรงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะเผื่อไว้ในวันพรุ่งนี้
อืม อืม
อ่าตรงนี้สำคัญไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่
ค่ะ ค่ะ
เพราะปกติถ้าเราใช้พลังงานแบบอ่า body แบตเตอรี่เราเนี่ยใช้หมดร้อยหนึ่งเรายังมีสำรองอยู่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเชื้อแล้วก็ไปชาร์จเข้าไปอีกร้อยหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีพลังงานสำรองไว้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกวัน
อืม อื
ถ้าใช้หมดเลยเนี่ยเรารู้สึกร่างกายเพลียแสดงว่าวันนั้นเราจะชาร์จแบตได้น้อยแล้วนอนเท่าไหร่ถึงจะพอเราจะต้องกันเอาไว้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะอืม
มๆ อืม ค่ะ
อืมก็เลยทำให้มีความรู้ว่าเราจะต้องใช้เวลาพักผ่อนให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้ว อืม
เวลาที่เราใช้พลังงานของเราไป
อืม
ตรงเนี้ยแล้วบางครั้งผมผมไม่เคยสนใจเรื่องเหล่านี้เลยเราก็ใช้ชีวิตไปทุกวันทุกวันพอเรามีความรู้เรื่องคำว่าทีมเนี่ยอ๋อเวลาสำคัญ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
พลังงานสำคัญ
ความ
ความ
อืม
สนใจ
สนใจก็ต้องสำคัญและสิ่งเหล่านั้นมัน
ค่ะ
make money หรือเปล่า
อืม อืม
อ่า
หรือมันทำให้เราเสียตังค์เนี่ยค่ะเราต้องมาดูตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อา เหมือน ค่ะ จะได้ทำให้ชีวิตของเราอะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เดินถอยหลัง ถ้าเรามีคำว่าทีมเนี่ยนะคะ
ใช่
ในการที่จะใช้ชีวิตให้มันสอดคล้องกัน อืมๆพอเข้าใจแล้วค่ะ
ครับผมผมเพิ่มเติมครับตัวตัว M ก็ยังมีรายละเอียดอีกในตัว M เนี่ยเรามีการวางแผนการออมหรือไม่
ค่ะ
อืม
อืม
อ่า
แต่มันไม่ค่อยจะเหลือออมนะคะแต่ละเดือนนะคะพี่ลาภ
ชีวิตหลังเกษียณ
<laughs>
<laughs>
ไม่ค่อยเหลือออมเลย
เราอาจจะเป็นในรูปแบบของการ
พพยายามจะออมเนี่ย ค่ะ
อาจจะเป็นรูปแบบของการซื้อกองทุนหรือเป็นเรื่องของอะไรนะออมสินใช่ไหมอย่างนี้ก็ใช่นะคะเพื่อเราจะได้เตรียมตัวไว้ยามที่เราเกษียณเราจะได้ไม่รู้สึกลำบากมากเกินไป
อ๋อ ค่ะ อืม ๆ ใช่ ๆใช่ ค่ะ
การเงินตัวนี้ต้องมีการวางแผนด้วยเหมือนกันค่ะ
มันต้องมีบ้าง
อืม
ใช่ไหมคะ เผื่อ เผื่อในอนาคต
ใช่ค่ะ
เพราะเราไม่รู้อนาคตของเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร โดยเฉพาะเวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ย เรื่องของการหารายได้เนี่ย แน่นอนมันต้องไม่เท่าตอนที่แบบ
ใช่
เอ่อ เราอยู่ในวัยทำงาน ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอืมอืม
อืม ค่ะ
ทีนี้ ตัวทีเราเลยไม่ได้ลงรายละเอียดนะถามคุณแหม่มว่าคุณแหม่มคิดว่าตัวทีของคุณแหม่มเนี่ยเวลาเนี่ยคุณแหม่มให้กับอะไรมากที่สุด
ค่ะ
ในหนึ่งวัน
ตัวที
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
โอ้โฮ ไม่อยากจะบอกเลย ก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละ <laughs> ตอนเนี้ยเยอะสุดแล้ว เยอะสุดแล้วค่ะ นะคะ เวลาส่วนตัวน้อยลงเรื่อย ๆ เพราะว่าท่านก็อายุมากอะ ช่วยเหลือตัวเองลำบากค่ะ อืม จะมีเวลาเป็นของตัวเอง
อ๋อ
นั้น
เนี่ยก็หลัง หกโมงเย็น ไปแล้ว
อืม
อ่านั้นนั้นมีข้อนี้มีมีเขาเรียกว่าความรู้เสริมเนอะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแหม่มทำดีทำดีนะครับแล้วคุณแหม่มก็ต้องทำดีกับตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ ตัวเองด้วยนะอันนี้อันนี้
ต้องทำดีกับตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ เข้าใจเลยนะคะไม่งั้นเรามันจะไม่มีพลังชีวิต
นะครับให้รางวัลตัวเอง
ใช่ไหมคะ ที่จะไปซัปพอร์ตคนอื่น
ใช่ ใช่
อืม
ใช่ งั้น energy เราก็จะไม่สอดคล้อง
ค่ะ
ถ้าเราใช้เวลาของเราเยอะกับคุณพ่อคุณแม่จริง
ใช่ ๆเห็นด้วย ค่ะ
แต่เราไม่ได้ ไม่ได้แบ่งเวลาให้กับดูแลสุขภาพดูแลร่างกายตัวเอง
อืม ค่ะ
เราก็จะไม่มีพลังงานไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อันนี้เห็นด้วยอย่างมาก
ใช่
ใช่ค่ะ คือบางครั้งหลัง หกโมงเนี่ยเป็นเวลาของเรา ใช่ไหมคะ พยายามหากิจกรรมหรือว่าชวนเพื่อนน่ะ บางครั้งก็ไปกินข้าว ไปชอปปิง ไปเที่ยวบ้าง อย่างเมื่อวานเนี้ย หลัง หกโมงเย็น เพื่อนชวนไปหา ไปชมสะพาน เอ่อ สะพานทศมราชัน ที่ตอนเนี้ยเขาเปิดให้ขึ้นไปชม อืม ก่อนที่จะใช้จริงวันที่ ยี่สิบเก้า
อืม
มกราคม ก็ไป เออ มันก็ได้ไปแบบปลดปล่อยอะไรหยะ หลาย ๆ อย่างเหมือนกันนะคะพี่วิลาบ แล้วใช้เวลาหลังจากนั้นน่ะค่ะ
นั่นเห็นไหม
อืม
อืม นั่นแหละค่ะ ไปเติมอะค่ะ ไปเติมพลังมาเรียบร้อย
ตัวนี้
อา
อ๋อ
ใช่ ๆ
ตัวนี้เรียกว่าทำดีกับตนเองอันนี้ใช่เลยครับคราวนี้ในตัวทีมันจะมี
ค่ะ
detail อีกนิดหนึ่งถามคุณแหม่มว่าคุณแหม่มมีงานอดิเรกอะไรบ้างที่ชอบ
ค่ะ งาน
อืม
งานอดิเรกที่ชอบ เออ นึกไม่ออกอะค่ะตอนนี้
ทำให้มีความสุข
ตอนนี้งานอดิเรกก็เลี้ยง
อ่า ใครก็ตาม
เลี้ยงแมว เลี้ยงแมวค่ะ พี่ พี่ลาบเลี้ยงแมว <laughs>
อาได้แล้ว หนึ่งแล้ว หนึ่งแล้ว
ได้ได้ถูกต้องเมื่อไหร่ก็ตามใครที่ไม่สามารถหางานอดิเรกได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะประสบภาวะซึมเศร้าในเวลา
อ้าว
ข้างหน้าอาจารย์เขาบอกอย่างนี้เพราะว่า
โอ้ อ้าว เหรอคะ?
ตัวเราเองไม่มีอะไรผ่อนคลายเลย
อืม
อ
ตรงเนี้ยมันจะทำให้เราอาจจะมีภาวะซึมเศร้าได้
ืม ค่ะค่ะ
ฉะนั้นในคนคนหนึ่งถ้าจะดีอย่างน้อยนะครับมีงานอดิเรกสักหนึ่งอย่างแต่ถ้าจะดีและทำให้ทุกอย่างคำว่าทีมมันสมบูรณ์เขาบอกว่าต้องมีห้าอย่าง
อา อา
ใน หนึ่ง สัปดาห์
โอ้โฮ <chuckles> มีอะไรบ้างคะเนี่ย อยากรู้แล้ว
เราต้องเลือกเลยค่ะว่า อะไรเป็นงานอดิเรกที่เราจะทำ ห้า อย่างใน หนึ่งสัปดาห์ต้องหาให้ได้
อื ม ต้องหาอะไรที่ชอบด้วยใช่ไหมคะ?
หาให้ได้แสดงว่าเราสามารถใช้ชีวิต ใช่ หาชีวิตที่สอดคล้อง เออ
อืม
จริง ๆมันไม่ใช่การแบ่งเวลา
ยกยกตัวอย่างได้ไหมคะพี่เอื้อ พี่ลาบ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอา เอา เอาของพี่พี่เอื้องวิลาภทำอะไรบ้างคะ
ก็อย่างสมมุติว่าตัวเองเนาะ อย่างตัวเองเนี่ยเวลาอดิเรกคือ หนึ่ง รดน้ำต้นไม้
อ
อา สืองเลี้ยงแมว
ม
อา
อาค่ะ
สาม ฟังเพลง
อ๋อ อันนี้ก็มีอืม
สี่ดูซีรีส์ อา
อืม
อา ห้า นั่งสมาธิ เนี่ยงานอดิเรกครบ
อ๋อ
ห้า อย่างใน หนึ่งสัปดาห์ ทำเป็นประจำ
อะฮะ ทำเป็นประจำอืมๆ
อืม ใช่
ค่ะ
อืม
แต่ แต่ ตอนแรกนึกว่ารดน้ำนี่คืองานบ้าน
มันจะช่วยเรื่อง
อะไร <chuckles>
<chuckles>
มันไม่คิดว่าเป็นงานอดิเรก
คือ
<chuckles> คิดว่าเป็นภาระที่ต้องทำทุกวัน
งานใน ใช่ งานอดิเรกหมายถึงเวลาเราทำแล้วมีความสุข
<chuckles> ค่ะ อ๋อ
งานอดิเรกคือการเวลาที่เราทำมีความสุข ไม่ใช่รดน้ำไป
ค่ะ
ร่วงอีกแล้วใบไม้เนี่ย
<chuckles>
เมื่อกี้เพิ่งรด อย่างเงี้ยไม่ใช่ ใช่ไหมเออ
<laughs>
กวาดไปก็บ่นไป
ค่ะ
อย่างงี้ไม่ใช่ไม่ใช่งานอดิเรก
อ๋อ อันนั้นไม่ใช่ เออ ทำแล้วต้องมีความสุขเออ
ค่ะใช่ เออต้องมีความสุขค่ะเออ
ค่ะ อ๋อ ๆโอเค โอเค นะคะ เดี๋ยวไปหาอีก
<chuckles>
สี่ อย่าง
ค่ะ
จริง ๆ มันอาจจะมีแหละ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นึกไม่ออกนะคะ ก็อย่างเลี้ยงแมวเนี่ยแต่ก่อนไม่ได้เลี้ยงอย่างที่บอกค่ะ
อือๆ ๆ
ไปรับแมวจรจัดมาเลี้ยงนะคะ
ค่ะ
หลังจากนั้น เออ ก็ผูกพันนะคะ เจอเขาก็กลับบ้านก็เหมือนกับได้ ได้เพื่อนคุยอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะคุยกันไม่รู้เรื่องก็ตามนะคะ
อืม
แต่ถ้าคุยกันรู้เรื่องเนี่ย เออ เราอาจจะมีปัญหา <chuckles> แต่นี่คุยกันแบบ
ค่ะ
เออ เราพูดมันก็ฟัง ถึงมันจะ อาจจะฟังเราไม่รู้เรื่อง แต่มันก็มองตาเราก็รู้สึก เออ แฮปปีแล้วนะคะพี่เอื้อง พี่ลาภ
ค่ะ อืม
อืม
มันทำให้เราผ่อนคลายใช่ไหมคะ?
ค่ะ ๆ เหมือนคนรับฟังเราอะนะคะ โดยที่มันอาจจะไม่เข้าใจอะว่า
ใช่ ใช่
ยัยนี่บ่นอะไร อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นน่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นคำว่าทีมเนี่ย เราทำอยู่ทุกวันแหละ แต่เราจะต้องมาเลือกก่อนว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราทำเนี่ยอะไรมันเป็นงาน อะไรที่มันไม่ใช่งานเนาะ
อื
แล้วเวลาที่เราสูญเสียไปกับการที่เราสนใจในสิ่ง
ม
ๆ นั้นเนี่ย มัน ส มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ
และรวมถึงว่าเราจะทำยังไงให้เรามีงานอดิเรกผ่อนคลายตัวเราเอง
อืม
เพื่อเพิ่มเอเนอร์จีให้กับร่างกายเรา
อื ม
ให้กับตัวเราได้มีพลัง
อืม
พลังชีวิตที่จะ
ค่ะ
ทำวันพรุ่งนี้ต่อไป อา บางคนบอกทำงานตายนอนไป
อืม ๆ
ห้า วัน อย่างเงี้ย อืม ไม่น่าใช่นะ
ค่ะ
ทำงานเสร็จแล้วนอนตายไป
<chuckles>
ห้า วัน <chuckles>
อันนี้มันหมดพลังแล้วมากกว่าหรือเปล่าคะ
เออ ใช่
ไม่มีพลังเหลือแล้วนะคะ
ใช่
นอนนานถึงขนาดนั้น
ใช่
อืม
เออ ค่ะ
ทีนี้มีอีกมุมหนึ่งนะครับ เมื่อกี้คุณแม่บอกว่าดูแล
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเรารู้สึกว่าเหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ เหนื่อย เหนื่อยๆอืม
เหนื่อยใช่ไหม อ่าผมดูเรื่องเรื่องหนึ่งเนอะเขาให้ถือลูกเหล็กเนอะเสร็จแล้วเราก็ยื่นไปข้างหน้าอย่างนี้ยื่นไปแล้วก็จับลูกเหล็กไว้ถือยิ่งนานยิ่งนานมันก็ยิ่งหนักยิ่งหนักยิ่งหนักตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ อือฮึ
เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าเนี่ยให้เปรียบเหมือนเราจะต้องขอความช่วยเหลือ
อาเราก็ นี่
อ๋อ
นี่
ขอความช่วยเหลือ
เราช่วยเหลือแล้ว
ค่ะ
อ่าคุณเอื้องมาช่วยเหลือลุงลาภแล้วลุงลาภรู้สึกเบาลง
อืมๆ อืม
อา
เบาลง
อืม
ในในภาระตรงนี้
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นคุณแหม่มเมื่อไหร่ก็ตามที่อ่อนล้าก็สามารถจะขอความช่วยเหลือคนรอบๆข้างได้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดจะทำให้คำว่าทีมกลับมาสมบูรณ์ขึ้น
ค่ะ อืม อืม
อืม
อื
และเราเป็นการขยายผลทีมในตัวเราด้วย
ม
ให้คนข้างๆเนี่ยเขามาร่วมช่วยเหลือมาเห็นอกเห็นใจมาร่วมกันสร้างพลังงานดีๆ
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะทำให้
นะคะที่จริงมัน
ขยายผลของทีมตัวเนี้ยไปสู่คนอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ จริง ๆ ก็มีพี่กับน้องอะค่ะ
ค่ะ
ช่วยดูแลในยามที่แบบว่าเราไม่ว่าง
คุณแหม่มคุณแหม่มได้ได้
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มองว่าเยี่ยมเลยเขาเข้ามาช่วยเหมือนกันนะครับตรงนี้
ค่ะ มาค่ะ แต่ว่าเผอิญว่า เอ่อ เขาก็เป็นผู้ชายอะนะคะ ในเรื่องของการ เอ่อ เป็นผู้นำครอบครัวอะ เขาก็ต้อง เอ่อ ทำงาน ใช่ไหมคะ อย่างเราเป็นผู้หญิงเนี่ย เราไม่ได้เป็นตัวหลักในการแบบหาเลี้ยงครอบครัว อย่างเงี้ย เราก็มีเวลามากกว่า เราก็เข้าไปช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเวลาที่เราอยากจะไปเที่ยวพักผ่อนเนี่ย เขาก็มาซัปพอร์ตในส่วนนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
โอ้
ค่ะ
คุณแหม่มเคยมีความคิดไหมว่าจะลาออกจากงานแล้วไปดูพ่อแม่ให้เต็มเวลาเลยเพื่อเป็นความกตัญญู
อืม ไม่เคยค่ะ ไม่เคยคิดอย่างงั้น เพราะว่ายิ่งทำให้มีความรู้สึกว่า ถ้าเราอยู่กับเขาตลอดเวลาเนี่ย ยิ่งทำให้เราแบบใช้ชีวิตลำบากค่ะ อย่างน้อยออกมาทำงานบ้างเราไม่ได้ทำงานเต็ม
อืม
full-time อะไรอย่างเงี้ย เออ เราก็ยังมี
ค่ะ
มีเวลาเป็นตัวของตัวเองในส่วนที่เราอยากจะทำ ในงานที่เรารัก อะไรอย่างเงี้ย คิดว่าอย่างงั้นน่าจะดีกว่า
อืม
ผมผมเห็นด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นประสบการณ์ตรงนะผมผมเคยลาออกจากงานนะครับแล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่มันทำให้หลายๆสิ่งมันสูญเสียไปแล้วก็จริงๆเราสามารถแบ่งเค้กได้เนาะฉะนั้น
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันเลยมีคำคำหนึ่งที่ผมค้นพบด้วยตัวผมเองเลยนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีคำว่ากตัญญูกตัญญูต้องคู่กับปัญญา
ค่ะ อืม
กตัญญูต้องคู่กับปัญญาตรงนี้สำคัญนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ปัญญาใช้ควรคิดนะว่าเราควรไหมเพราะว่าถ้าคุณแบบดูอยู่คนเดียวนานๆเนี่ยแล้วก็ลาออกจากงานหนึ่งรายได้ตัวเอ็มก็จะหายไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อใช่ใช่ค่ะ
ความเครียดก็จะเพิ่มขึ้น
เอออยากได้อะไรก็ซื้อไม่ได้ตอนนี้เงินหมด
คุณแหม่มทำถูกแล้วตรงตรงเมื่อกี้ดีเลย
<chuckles> ค่ะ
ดีเลย
อืม ค่ะ ใช่ ๆ เพราะว่าเคยมีประสบการณ์ตอนที่ตอนนั้นทำงานอยู่ แล้วเรามีลูก ใช่ไหมคะ แล้วปรากฏว่า อืม เราต้องออกจากงานน่ะ เพื่อมาเลี้ยงลูกเราอะนะคะ พอเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งเราเห็นถึง ถึงความต่างค่ะกับการใช้ชีวิตในอดีตกับปัจจุบัน อะไรอย่างเงี้ย คือเราเจอเพื่อนก็เจอน้อยลง
อืม
โอกาสจะออกไปข้างนอกก็น้อยลงนะคะ คลุกคลีอยู่กับลูกอะ ถึงแม้ว่าลูกก็จะเป็นความสุขของเรานะคะ แต่ว่ามันก็ต้องมีด้านหนึ่งในการใช้ชีวิตส่วนตัวของเราด้วยเหมือนกันนะคะ ทำให้สังคมหายไป
อืม
เรามีความรู้สึกว่า เราไม่ค่อยมีความสุขเต็มรูปแบบเท่าไรนัก เหมือนกับ
อืม
มันสุขเฉพาะด้านเท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าภาพรวมของความสุขมันยังไม่เกิด อย่างเงี้ยค่ะ พี่ยังไม่ลาบ
อืมแล้วแล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจออกมากลับมาทำงานอีกเหรอครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นก็คือลูกโตแล้วนะคะ อยู่ชั้นประถมแล้วก็โอเค
โอ้
ค่ะ ก็โอเค แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิม ก็บริหารจัดการเหมือนเดิม
เพราะฉะนั้นคำว่าทีมเนี่ยที่บอกค่ะคำคำว่าทีมเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องจัดสรรเวลาให้มันเป๊ะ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 เท่ากันหมดเกิดสมดุลไม่ใช่เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกันมันหมายถึงว่าการใช้ชีวิตให้สอดคล้องกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาที่เราต้องเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจนะคะพลังงานที่เราใช้ไปรวมถึงเงินที่เราจะต้องเสียไปหรือเงินที่จะได้มาอย่างเงี้ยมันต้องสอดคล้องกันมันถึงทำให้เรามีชีวิตและมีความสุขค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม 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 ค่ะอืม
มันจะเกิดความสุขขึ้นได้ อันนี้ก็เป็น
อืม นะคะ
ตัวทีม T E A M นะคะจากหนึ่งคนเราก็ขยายผล
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งบวกหนึ่งก็กลายเป็น infinity ก็เป็นทีมที่ใหญ่ขึ้นได้เราก็สามารถ
อืม
push หรือว่าสร้างสิ่งใหม่ๆให้กับโลกนี้ทำองค์กรให้
ค่ะ
เป็นองค์กรที่มีประโยชน์กับส่วนรวมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ เมื่อกี้พี่ลาภพูดถึงเรื่องการทำงานนะคะ
ได้
ทำแค่ พี่หรือพี่ลาภนะ จำไม่ได้แล้วไหม ก็บอกว่าที่ทำงานไปวันหนึ่งแล้วก็นอนตายไปห้าวันเนี่ย มีเรื่องนึงเมื่อวานเพิ่งไปอ่านข่าวของทางกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขเขาบอกว่าหลังจากปีใหม่แล้วเนี่ยมีหลายคนมีอาการแบบนี้ค่ะ เป็นอาการ New Year Blue ค่ะ
ซึมเศร้า
เป็นภาวะคล้ายๆซึมเศร้าเนี่ยแหละนะคะ คือ
อ๋อ
กลับมาจากเออพักผ่อนเต็มที่ในในการพักผ่อนในการใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน อาจจะ ห้า วัน เจ็ด วัน คือมันมีความสุขกับตรงนั้นแล้ว พอหมดเวลาปุ๊บต้องกลับมาใช้ชีวิตเขาบอกอาการมันเริ่มไม่ดีนะคะ มีการรู้สึกเครียดนะคะ ไม่อยากทำงานหมดไฟอะไรประมาณนั้นน่ะ บางคนเนี่ยเป็นไม่กี่วัน บางคนเป็นสัปดาห์เลย อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ ลักษณะแบบเนี้ย
อืมใช่
เขาบอกตอนนี้ให้ระวัง
เพราะว่าเรา เพราะว่าร่างกายมันกำลังบอกอะไรเราว่าระหว่างที่เราทำงานมาเนี่ยก่อนที่เราจะหยุด
อืม
long weekend เนี่ยเราใช้ร่างกายพลังงานแทบไม่เหลืออย่างเงี้ยค่ะเราต้องมาปรับให้มันเกิดความสอดคล้องในคำว่าทีมและเราจะ energy เหลือเราก็จะทำงานต่อไปได้เรื่อยๆแบตมันยังเหลืออยู่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันมันก็จะชาร์จต่อไปเรื่อยๆให้เต็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
อันอันนี้ผมผมขอแบ่งปันนิด
อย่าปล่อยให้ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ใช่
ได้ครับมีเวลาเหลืออีกนิดนึงนะครับ
มี มีค่ะ มีค่ะ เชิญค่ะ
เอามีนะครับขอแบ่งปันนิดนึงนะตอนนั้นผมผมทำงานเป็นอ่า
มีค่ะ
sound engineer ใช่ไหมก็ควบคุมเสียงอยู่อย่างเงี้ยแล้วมีน้องคนหนึ่งจบนิติธรรมศาสตร์มา
ค่ะ
นะครับก็มาทำงานด้วยกันด้วยการที่เขาจบนิติเนาะไม่ได้ไม่ได้มาสายเพลงเนี่ยเขาก็จะทำงานตรงนี้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมเลยบอกว่า
อ๋ อ
น้องเชื่อพี่เถอะอ่าอยากจะให้น้องเนี่ยกลับไปทำงานในสายที่น้องเรียนมาจะดีกว่า
อ๋อ ที่เราถนัด
นะครับตรงนี้นะอ่าเขาเขาก็เลยใคร่ครวญดูแล้วเขาก็ยังทำงานเป็น
ค่ะ
engineer ทำงานในวงการเพลงนะสักพักหนึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จแล้วเขาก็กลับไปตรงนั้นตอนนี้เป็น
อืม เป็นไงคะ
ระดับผู้บริหารไปแล้ว
อ๋อ
มันเปลี่ยนเลยฉะนั้นเนี่ย
เป็นเพราะว่าเขาอยากทำงานในใจรักเหรอคะ ที่มาทำเพลงเนี่ยค่ะ
ใช่เขาชอบดนตรีแต่ว่า
อืม อืม
เขาไม่ได้เติบโตมากับตรงนี้เนาะเขาเรียนไปอีกแบบหนึ่งเกี่ยวกับนิติคราวนี้เขาไปอยู่ฝ่ายกฎหมายปุ๊บเขาก็ถูกพุทพุทพุทขึ้นไปแล้วด้วยด้วยความเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากแล้วหัวดีตอนนี้กลายเป็นผู้บริหารระดับสูงไปเลยผมบอกว่าเนี่ยถ้าวันนั้นยังเป็น
อ๋อ อืมค่ะ ค่ะ
engineer อยู่ป่านนี้ก็น่าจะมีเงินเดือนแค่แปดหมื่นบาทแต่ตอนนี้กลายเป็นเงินเดือนไม่รู้กี่แสนเลย
อืม <chuckles> โอ
เนี่ย
้
ก็ก็สำคัญนะบางครั้งคนที่ท้อแท้กับการทำงานผมไม่ได้ยุให้ลาออกนะครับผมบอกลองหาบางสิ่งบางอย่างที่มันเหมาะกับตัวเอง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ต้นไม้บางอย่างมันเหมาะกับดินอย่างนี้ ใช่ไหมครับเมื่อเราย้ายต้นไม้ต้นนี้ไปอยู่กับดินที่มันเหมาะสมกันแล้วมันโตโตแล้วมันก็จะให้ดอกผลที่สวยงามเลย
อืม ค่ะ
ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงผมมองอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อืม
อ่าตรงนี้สำคัญเหมือนกัน
อืม งั้นคำที่พูดว่า เอ่อ ต้องทำในสิ่งที่ชอบถึงจะประสบความสำเร็จก็ไม่ใช่ทุกเคสใช่ไหมคะ?
ไม่ใช่ทุกเคสไม่ใช่ทุกเคสอ่า
อื
ต้องต้องมีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่ทำด้วย
มค่ะ
มันมันจะถึงไปได้นะ
อืมประกอบกันหลายส่วน
แต่ส่วน
อืมได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
หมดเวลาเดี๋ยวผ่านไปเรื่องของ New Year Blues นิด สักนิดหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่มีภาวะแบบนี้เนี่ย เราปรึกษาทางทีมงานของเราได้ไหมคะ พี่เอื้องพี่ลาภ
ได้เลยค่ะ เพราะว่าการที่เรารู้สึก
ค่ะ
รู้สึก เอ่อ ว้าเหว่ขึ้นในช่วงที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องกลับไปทำงาน
เออ
แสดงว่าเรามีเรื่องที่มันตะขิดตะขวงใจอยู่ในเรื่องงาน หรือเรื่องอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาเนี่ย เราต้องระบายค่ะ
ค่ะ
การระบายจะช่วยให้เราได้ผ่อนคลาย
อืม
ให้เราได้ปลดเปลื้องไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะมัน
อืม
ที่เราทุกข์ใจมันออกไป แล้วเราก็จะพร้อม
อืม
เติมพลังแบตเตอรี่เราใหม่ แล้วก็ทำงานนะคะ
อืมค่ะ
ก็อย่าลืมค่ะ แอท friend OK ตัว แอท แล้วก็ friend OK ค่ะ เพื่อนเข้าใจเพื่อน
ค่ะ
เป็นจิตอาสารับฟังนะคะก็จะอยู่กับเนี่ยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลย
อืม
หกโมงเช้าถึง สามทุ่ม
อืม
สามารถที่จะ แอด friend OK เข้ามาได้เลยค่ะ
ค่ะ นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่รู้เราเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเราได้คุยเนี่ย
อืม
เออ เราเริ่มรู้แล้วล่ะว่าเราเป็นอะไรนะคะ จากการพูดคุยระบายความในใจออกมา
ใช่
เพราะว่าทางกรมอนามัยเขาก็บอกค่ะว่า
อืม
ถ้ามีอาการแบบนี้เนี่ยนะคะ ต้องหาคนพูดคุย หาคนระบาย
ใช่
นะคะอาการมันน่าจะดีขึ้นนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่ะฝากด้วย คิดว่าหลายท่านคงจะ
ได้ค่ะ
ทราบนะคะ ว่าวิธีการในการจะเข้าไปแอดทำอย่างไรบ้าง ถ้า ถ้าจดไม่ทันนะคะ
ค่ะ
หรือว่าฟังไม่ทันก็ย้อนกลับมานะคะ ดูคลิปของเราได้ใหม่นะคะ ทุกคลิปเลยนะคะ
อือฮึ
เอาล่ะ วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมาก
ค่ะ
เที่ยวให้สนุกนะคะ ที่ภูเก็ตนะคะ
อืม ค่ะ
ฝาก
ค่ะ
เอาความสุขกลับมาให้ด้วยนะคะ <chuckles>
ค่ะมาเติมเอเนอร์จีค่ะ <chuckles>
ค่ะสวัสดี เอาได้ค่ะ ขอ energy กลับมาให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่อมิลาภ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะแหม
ค่ะ
ไปเติม energy นะคะ ก็จะสร้างเขาเรียกพลังอะนะคะ พลังความสุขของเราให้กลับมาใช้ชีวิต แล้วก็กลับมาทำงานนะคะ ได้อย่างง่าย เพราะว่าบางครั้งพลังหมดน่ะ หมดไฟ มันทำอะไรก็รู้สึกไม่มีความสุขเลย ไม่ทราบว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า ถ้าเป็นอย่างนั้นต้องรีบนะคะ ชาร์จโดยเร็วค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาดูเรื่องของการจราจรกันต่อค่ะ
มาเลยมามัวลังเล add friend โอเค เพื่อนเข้าใจเพื่อนอาสารับฟัง เพื่อนเข้าใจเพื่อน
เปิดใจพูดคุย เปิดใจรับฟังกับ เก้าหนึ่ง ใกล้ตัว ใกล้ใจ